สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาแนะนำวิธีการปลูกหรือดูแลอะไรมากมายนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เราพาทุกคนมาดูความสวยของพลูแอปเปิลนั่นเองค่ะ ก็สำหรับพลูด่างแอปเปิลกระถางนี้นะคะ เลี้ยงเอาไว้ค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็เลี้ยงจาก กิ่งก้านน้อยๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้นานนะคะเลื้อยขึ้นตอที่เราทำเอาไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ มีหลายๆกิ่งนะคะเกาะแล้วก็ขึ้นหลักที่เราทำเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็ใบค่อนข้างใหญ่นะคะ กิ่งก้านค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ออกใบมาค่อนข้างใหญ่เช่นเดียวกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่แบบว่าเอามาโชว์เพื่อนๆเฉยๆนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่า กระถางนี้สวยนะคะ แล้วก็ อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่อยากปลูกไม้แบบฟอกอากาศ ไว้ในบ้านนะคะ สามารถตัดชำแช่น้ำเอาไว้ในห้องได้นะคะ นี่นะคะ ดูสีสันเขาดูแบบว่า สวยนะคะเพื่อน นี่นะคะที่แบบว่าเกาะตามหลักขึ้นไปนะคะ ใบจะค่อนข้างใหญ่ ส่วนกิ่งก้านอันไหนนะคะ แบบว่ายังไม่ค่อยเกาะดีก็สามารถหาเชือกมาเกาะมาล้างให้เขาแบบว่า เกาะกับหลักเราได้นะคะ ดูสีสันนะคะ ดูแบบว่าสวยนะคะ แล้วก็ ยอดที่ว่า เลื้อยมาค่อนข้างยาวเราจะจับเขาพันอยู่ในกกโคนนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็เกาะกับดิน หรือว่ามะพร้าวสับที่เราปลูกโปะเอาไว้ตามโคนนั่นเองค่ะ ดูความสวยนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะทุกคน ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากปลูกพลูด่างนะคะ จะเป็นพลูด่างแอปเปิลหรือว่าราชินีหินอ่อนพลูด่างสีเขียว ตัวธรรมดาก็สามารถปลูกได้เป็นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลเหมือนกันนะคะ นี่นะคะพลูด่างแอปเปิลเราจะมีลักษณะที่ใบออกกลมๆมนๆคล้ายๆลูกแอปเปิลแบบนี้นะคะ พลูด่างเป็นไม้ที่ปลูกค่อนข้างง่ายนะคะ สามารถชำน้ำได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ออกรากนะคะ นี่นะคะ ยอดของนางกำลังเริ่มเกาะกับหลักที่เราเต็มเอาไว้นะคะพอเกาะเสร็จนางสมบูรณ์นะคะ มีสารอาหารมีอาหารให้กินนะคะ นางก็จะเกาะแล้วก็ใบใหญ่นั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นกระถางที่แบบว่าเราใช้ ตัดยอดไปบางส่วนแล้วนะคะ เวลาเราตัดยอดปุ๊บนะคะ ก็จะมียอดใหม่แตกขึ้นมาอีกนะคะ นี่ดูความแน่นนะคะ ตรงนี้จะยังไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างแน่นหน่อยนะคะ แล้วก็ส่วนยอดตรงนี้นะคะ เราเอากระถางต้นไม้อื่นนะคะ มาวาง ประคองยอดที่เขาจะแตกมาใหม่นะคะ แล้วก็เสริมด้วยมะพร้าวสับไปบ้างนะคะ ให้แบบว่ามีความชุ่มชื่นนะคะ เดี๋ยวนางก็จะแตกยอดออกมา แล้วก็สามารถตัดชำใหม่ได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปที่เราพาทุกคนมาดูพลูด่างแอปเปิลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ